อยากร้องตะโกนให้ก้องฟ้า คือสิบ่มีค่า ว่ารักเธอหมดใจ เงือกสุดท้าย
เห็ดหลินจือ ราชาแห่งสมุนไพร เป็นยาจีนใช้กันมานานกว่า สองพัน ปี มีสรรพคุณรักษาโรคมะเร็ง รักษาระบบหมุนเวียนของโลหิต โรคทางเดินหันใจและโรคเอาเอากา
โอ้ยจักว่าอ่านหยังดอกโรคทางเดินหันใจจังไดสันเด
คือมาซ่าแท้ล่ะเฮ็ดหยังอยู่
ผมบ่แม่นคนอึดเวียกคือเจ้าไว้ล่ะ
ซั่นดัวล่ะคันได้เว้า
ให้ไอ้อืดไปเอิ้นผมมาเฮ็ดหยังล่ะเอา
กะน้ำเห็ดเทียนโกที่อ่าวสั่งมากินสองขวดน่ะเบิดแล้วซั่นเด้
แล้วสิเอิ้นหาผมเฮ็ดหยังบานเอา
ก็อยากได้มากินอีกนี่ละ
มีแต่แกงเห็ดเฟียงล่ะน้ำผม
เอาว่าไปบัด
อยากได้เพิ่มก็สั่งเอาสันวะ
เอาบ่มีเบอร์เพิ่นซั่นละ
คือให้ไว้แล้วเอาเที่ยวก้อนน่ะ
เอาลงหม่องจักอยู่ไสละบัดน่ะ
เฒ่ามาแล้วก็แก้ถิ่มซื่อๆเนาะเจ้าน่ะสมองยังมาปานเทพห้างแท้
เอาคือว่าเทียบห้าง
ก็บ่บันทึกบ่จำหยังหั่นล่ะเอาฮึสั่งไว้
เฮ้ยเราเปรียบเทียบไปทั่วเทียบเนาะ
แล้วอ่านหยังอ้อมๆอยู่วางยาน่ะเอา
ก็นี่ละเอามาสงสัยว่ากินไปกินมาเอาว่าสงไข่เนี่ยขึ้นหลายแท้สันดอกเลยอ่านเบิ่งว่าน้ำเห็ดซื่อๆมาคือดีแท้สันดอก
เออ กระเทียนโกน่ะบ่แม่นน้ำเห็ดซื่อๆนี่ล่ะเอา
มันเป็นน้ำเห็ดงองอตีก้า
โอ้ยมันบ่แม่นซื่อๆงอๆแนวนั้นห่วย
<laughs> จากละบ่แม่นน้ำเห็ดซื่อๆพะนะ
กระเพาะเทียนโกนี่น่ะเป็นน้ำเห็ดที่ซอยบำบัดและบำรุงสุขภาพทุกๆส่วนในร่างกายของคนเฮาบ่ว่าสิมีอาการแบบใดเพราะเห็ดชนิดต่างๆมีคุณภาพสูงและมีสรรพคุณเด่นในการบำบัดเฉพาะโรคจัง้เช่นเห็ดปุยฝ้ายจังเสีย
อืม โอ้ โอ ปุยฝ้ายโอ้โหฟังแต่ซื้อก็มาเป็นตาหมกแซบเท่าล่ะใส่อีตู้หอมๆคือสิยำก้มแก้มก็แก้มเอา
ยังล่ะ เอาไปแล้วบานโอ้ ยบ่ลามไปปันไฟใหม่เฟียงเขาละเว้ยบาน
อิหยังล่ะ ฟังซื้อก็เป็นตาแซบเว้ย
โลนึงก็ราคาเป็นแสนแล้วซื้อมาหมกสู่เมียจะกินรถเด้อ
โอ้แพงปานนั่นหรือกา
เฮ็ดตังถังเช่าแห้งกิโลละล้านกว่าพุ่นดัว
ปานนั่นติ
พุ่นแล้ว
โอ้
ฟังต่อ
เว้าต่อซั่น
เออจังเห็ดปุยไฟน่ะ
เออ
กะสิมีสรรพคุณรักษาโรคระบบทางเดินอาหารย่างแผลในกระเพาะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งในกระเพาะอาหารและผิวหนังออกฤทธิ์ยับยั้งพิษและแบคทีเรีย
โอ้ โอ้ ทีเลีย
ขยายหลอดเลือดเพิ่มปริมาณเลือดเข้าไปเลี้ยงหัวใจและปอดช่วยระบบไหลเวียนของเลือดโดยเฉพาะผู้เฮ็ดงานเกษตรกรรมตลอดฤดูหรือทุกๆปีเดี๋ยวก็จับปุ๋ยเดี๋ยวก็จับยากำจัดศัตรูพืชฉีดพ่นสารพิษสารเคมีต่างๆอยู่ประจำหยอดยาพริกฉีดยาทั่วใส่ปุ๋ยเข่าหรือพ่นยาอ้อยเปอร์เซ็นต์เสี่ยงด้านโรคมะเร็งและระบบเลือดในร่างกายและอื่นๆปีสองปีอาจบ่เห็นผลใส่ไปโดนๆก็สิออกอาการให้เห็นปล่อยเป็นไปโดนๆก็สิม่องเท่งแดแดตึ้มก็อาจเป็นไปได้ล่ะผมว่า
และปอด ทุกปี อืม เออ เออ โอ้ เออ อืม เออเอาแม่นหยังล่ะก้าแด่แด่ตึมวะน่ะ
โอ้ยกะแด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  แดและกระจุดพลุตึมตึมตึมน้ำก้นหั่นละ <laughs> ละเอาน้ำเห็ดเทียนโกยังมีส่วนผสมของเห็ดหลายๆชนิดได้มาจากการหมักหรือสกัดเอาหัวเชื้อคุณภาพของเห็ดนั่นมารวมผสมผสานสมุนไพรต่างๆจนได้น้ำเห็ดคุณภาพผสมสมุนไพรเทียนโกที่ทั่วโลกยอมรับและบริโภคกันอย่างมากมายสละเอา
โอ้โอ้ <laughs> โอ้ ผัดสิว่า อืม เออ โอ้ เออ โอ้ว่าอยู่อ่าวกินดื่มเบิ่งแล้วมาเป็นปึงปังขึ้นแท้สันดอกแต่เอ๊ะช่วงที่อ่าวกินแรกๆอ่าวคือทรงเป็นแนวบ่อยากเป็นปานใดแท้ล่ะฮือก้า
อืม ละ แนวที่เจ้าเป็นอยู่มีอาการขึ้นหนักขึ้นมันบ่เอา
เออเอาคือรู้คือรู้
จังปวดแอวก็ปวดแห้งขึ้นกว่าเก่าปวดหัวก็ปวดขึ้นกว่าเดิมมือสาขาอ่อนก็อ่อนก็สาหลายกว่าเก่าแม่นบ่เอา
อืม เออ โอ้คือเดาถูกวะ
บ่ได้เดาแต่ฮู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าต้องเป็นแบบนี้เกือบทุกคนที่ดื่มน้ำเห็ดนี่เทื่อแรกๆน่ะเอา
เออ เอาแล้วมันคือเป็นเส้นนั่นล่ะครับคุณหมอ
โอ้ยบ่แม่นหมอห่วย
เออเออ กะจักล่ะเว้าคือคุณหมอโพดไว้ดอก
นี่แสดงว่าผู้ที่ดื่มแล้วมีอาการแบบนี้คือกินถึกแล้วล่ะเอา
เอ้าว่ากินถือกับมาคือปวดคือเป็นหลายก็เก่าล่ะก้า
นี่เรียกว่าร่างกายแสดงกิริยาตอบรับในการทำงานของคุณภาพของน้ำเห็ดเทียนโกที่สรรพคุณของเห็ดแต่ละชนิดเริ่มออกฤทธิ์บำบัดร่างกายของเขาที่บกพร่องไปให้กลับสู่สภาพเดิมและค่อยๆเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงหลังจากน้ำเห็ดเพื่อสุขภาพเทียนโกหรือสรรพคุณที่มีในตัวเห็ดแต่ละชนิดได้ทำการขับพิษต่างๆออกจากร่างกายบ่ว่าสิทางเหงื่อหรือทางปัสสาวะพอกินดื่มไปสักระยะสิเห็นความแตกต่างไปในทางดีอย่างชัดเจนแบบเจ้านั่นละเอา
อืม โอ้ โอ้ เออ อืม โอ้ โอ้สวดยอดสวดยอดอะเนาะน้ำเห็ดเทียนโกนที่ว่าเนี่ย
ดัวเทียนโกคุณภาพที่ดีเพื่อสุขภาพชีวิตที่ดีหาเงินก็ฮู้ว่าหาแต่หาได้ก็ควรให้รางวัลกับชีวิตเจ้าของได้ไหมเก็บเอาเก็บเอาเงินน่ะภาษีตายมาเงินหาไว้สิได้ใส่น้ำใดล่ะไว้ซื้อกระโหลงใส่เจ้าของหติเจ้าฮะ
ที่ดี เออ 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 ว้ายกะบ่ล่ะเนาะ
ละซื้อมาสั่งมากิน
เออกะสั่งอยู่นี่ล่ะ
บ่แล้วก็ไปสั่งที่ล่ะคันว่าเบิดแล้ว
ก็เอาเบอร์มาให้เอาติล่ะสิฟ้าวสั่ง
เอาจดชัดๆสั่งแล้วเก็บไว้ดีๆอย่าให้เสียอีกเด้อล่ะ
บอกมาสั่น
สั่งน้ำเห็ดผสมสมุนไพรเทียนโกสั่งได้ที่ทีมงานลุงจานบ้านใกล้วัด
ลุงจานบ้านใกล้วัด
อ่าโทร ศูนย์แปดห้า เจ็ดหกศูนย์ เก้าแปดสี่สี่
ศูนย์แปดห้าเจ็ดหกศูนย์เก้าแปดสี่สี่
ใส่เบิ้งจดถึกบ่
เอาเบิ่งซอยเอาดูล่ะ
ศูนย์แปดห้า เจ็ดหกศูนย์ เก้าแปดสี่สี่ถึงอยู่เอา
เอาละเอาสิฟ้าวโทรสั่งก็เด้อบัดน่ะ
ซ้ำนี่ที่เอาเรื่องที่เอิ้นผมมาน่ะ
ซ้ำนี่ละบ่มีหยังดอก
สั้นผมไปเด้อบ้านเอา
บ่กินข้าวนำเอาก่อนเรือ
บ่ดอกเอาสิไปกินก๋วยเตี๋ยวปากทางดอก
เอาไปสั่น
เออันเอาเงินครับ
ยังน่ะมายับตอดเข่าตอดเข่าแท้ละบัดน่ะ
เห็นจะกินน้ำเห็ดเทียนโกแล้วบ้ามาส่งรอขึ้นปิดหูปิดตาแท้ล่ะ
เออ นั่นน่ะหูอยู่ดอกเฮ้เอามีใบห้าสิบอยู่ใบเดียวเนี่ยเอา
เฮ้ ขอบคุณครับไปเด้อเอา
ก๋วยเตี๋ยวสามละยี่กินอิ่มแล้วมาถอนเอาสามสิบเด้อล่ะ
ยังก็เอา
กินอิ่มแล้วมาถอนเอาสามสิบเด้อ
บ่ได้ยินดอกเอา
เออหัวดีแท้เนาะ
เออไปเด้อ
เสร็จเลยบั่นก๋วยเตี๋ยวสามละห้าสิบเลย เออ